สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านช่างหม้อ ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นำพาทุกท่านมาชมเรือขนาด 40 ฝีพาย เป็นเรือดังของชุมชนบ้านช่างหม้ออีกลำหนึ่งนะครับ นี่คือเรือนางพญานาคี เป็นเรือขนาด 40 ฝีพายครับ เรือลำนี้บ้านช่างหม้อเพิ่นมีเรือ 40 ฝีพายอยู่สองลำครับ ลำแรกคือเรือเพชรพัชรนาคราช เรือลำที่สองนี่คือเรือนางพญานาคี เรือนางพญานาคีนี่เป็นเรือที่มีชื่อเสียงโด่งดัง สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านช่างหม้อมาแล้วเกือบ 20 ปีนะครับ และตอนนี้ถึงสิมีอายุกว่า 20 ปีนะครับ แต่ก็ยังสามารถทำการแข่งขันได้ และก็ยังใช้ทำการแข่งขันจนถึงปัจจุบัน ถึงอายุเรือจะโดนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความพริ้วอยู่นะครับ สามารถที่ยังทำการแข่งขันเรือยาวได้อยู่นะครับ นี่เรือนางพญานาคี ถ้าเป็นเรือประเภทเรือขอนเสียบนะครับ 40 ฝีพาย ก็จะเป็นนางพญานาคีครับ ออกไปล่าแชมป์ล่ารางวัลครับ แต่ถ้าเป็นเรือใหม่ จะมีอีกลำหนึ่งครับ บ้านช่างหม้อเพิ่นมีเรืออีกลำหนึ่งครับ นี่เป็นเรือเพชรพัชรนาคราชนะครับ นี่เป็นเรือใหม่อีกลำหนึ่งประเภท 40 ฝีพายครับ เรือลำนี้สวยงามครับนี่ มีสองลำครับ เรือของชุมชนบ้านช่างหม้อเฮานะครับ และก็ในโฮงเรือมีเรืออีกหลายลำครับนี่นะครับ นำให้พี่น้องทุกท่าน FC เรือยาวได้เบิ่งกันนะครับ นี่โฮงเรือของบ้านช่างหม้อนะครับ ที่นี่บ้านช่างหม้อ วารินชำราบ อุบลราชธานีครับ